แต่เหล็กคาร์บอนอย่างพี่อ่ะ
เออหน้าหนาว
มันจะ
หน้าหนาวนี่ทรมานจัดอะ
เออ เหล็กแม่งไอ้เหี้ยหนาว ปวดไอ้จัด
มันเย็นไง ป้องจัดการไอ้ป้องไอ้ป้อง ไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
บอกเลยนะ บอกเลยนะบอกเลยนะป้า
เลยนะพี่
เฮ้ย รถ
Watch out!
สวย ทำดี ไม่แล้ว
ของที่มันไม่ใช่เหมือนเดิมมันก็ไม่เหมือนเดิมมันก็ เหมือนความรู้สึกเขาอะ
อาจจะดีกว่าเดิม
อ๋อดีกว่าเดิมเดี๋ยวกูหักคอมึงให้ไหม
ดีกว่าเดิม
ข้อมึงหักคอ
มนุษย์เหล็กไหลไอ้เหี้ย
ป้าบอกพี่ตีไปเอากล่องนะ
ขอต้อนรับสู่วัยรุ่นเหล็กไหลอ่ะ
พี่ไม่ไปเอากล่องเหรอว่า
เดี๋ยวพี่
กูเอาเอง
เหลืออะไรตายละไม่เป็นไร
เหลือง
เออ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
กูจะเป็นปืนเข้าแต่ชีวิตไอ้เหี้ย
กูกำลังพันยาอยู่เลยบักฮัมเมอร์
มึงช่วยกูไม่ทันแล้วมาก็ได้
ไม่ต้องห่วงนะ
อยู่ใกล้กูแค่นี้ยังช่วยกูไม่ทันอ่ะ
เล่นไปกูต้มมาม่าอยู่ เฮ้ยฟอกมาละ ฝั่งตรงข้าม
Watch out!
ปืนสองกระบอกอ่ะ
เออ เอาอะไรมารอดไอ้เหี้ย นี่กูยืนเล่นมือเดียวเลยนั่นไอ้เหี้ยหันใจโลกับเอาปุ่มยิง
เหลือสองตัวเอ้ยเหลือสามตัวฝั่งเดียวกันหมดอ่ะ มาละมาละ
อืม
Help!
พ่อมึงอะไรกันโอ้โห เรามากองกันทำไมฝั่งนี้เนี่ย
ต้มมาม่าอยู่
โอ้ยกดไม่ทัน
เออไอ้ก็เด้ย
เอาไปตีเอาเลยเลยยิงกดไว้ยิงกดมันชุบเอ้ยเน็ตไหมมีเน็ตไหมมีเน็ตไหม
ไม่ตีเผาไปเลย ดึงได้ก็ดึงก่อน
แค่นั้นแหละ พวกขยะไอ้เหี้ย
โอ้ดักรอเลยละกัน
เฮ้ยกูบักเห็นไอ้เหี้ยอยู่ฝั่งตรงข้าม
Marked a location.
เออฝั่งตรงข้าม
มันอยู่หลังนะ
Help!
โอ้ ชุดทองด้วย ป้องเคลียร์ดิ
Watch out!
เดี๋ยวจะตาย เออเดี๋ยวจะตายแล้ว ปืนอูซี่แม่งไม่เหมาะกับการหันใจโลตามไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเอาของอ่ะ ไม่ต้องเอา
ยิงหมดชุดเดียวคือแม่งทำอะไรต่อไปไหนนะก็ พอจำได้ปะ
ไอ้กล่อง
นี่กดปอดคีมาทางนั้นไม่นำอ่ะ
ข้างบน กล่องข้างบน กล่องตรงกลางข้างบน
หลังกำแพงไหม
ไปต้นไปต้นไป
อ๋อ หลังเสานะ
หลังกำแพงแต่อยู่หลังกำแพง ไม่หลังเสามันจะอยู่หน้าเสา อันอยู่ซ้ายมือถ้าพี่หันหน้า
ไอ้เหี้ยเอดับอะวันนี้พี่เล่นไปทั้งวันมันก็เพิ่งออกตานั่นน่ะตาไฮไลท์ดิ
ยาเนี่ย
แล้วไม่ออกอีกเลย
เมื่อวาน drop เยอะด้วย
อืม
drop หลายเกมอ่ะแต่ว่าไม่ชนะเลยอ่ะ
โดนกูควิกสโคปไปกินไก่เลยเฮียตานั่นน่ะ
กูงองอ่ะ
ไอ้เปิ้งกูเจอคนเดิมไอ้เหี้ย
แอปเปิล
แล้วมันเป็นปัญหาของกูไหมก็เพราะว่ามึงอยู่คนเดียว
ไม่เป็นไรมึงเกิดได้อยู่
ที่อะไรนะมึงไปลงตรงทรายแล้วมึงยังเจอคนอยู่
ทำให้เต็มที่พอ
กูเจอไอ้คนเดิมเนี่ย ไอ้ชุดทองเนี่ยไอ้ที่มันยิงกูเนี่ย
เออ
เออใช่ใช่ใช่
เออเอาดิ
เออ
แล้วก็เคลียร์ได้ไงไอ้เหี้ย
โอ้โอ้มาแย่งดาบกันเหรอนายมาแย่งดาบเราทำไมอ่ะเมื่อกี้นายยิงเรา
ตั้งแต่วัน
ไอชุ
ตายนะรู้ไหมเนี่ย
อีเวนต์แล้วนะนายอะ
ดนั่นน่ะชุดเจ้าหญิงอ่ะ
เดี๋ยวลงไป
เพราะฉะนั้นกู
มึงจะ
ค่อยอัพ
ต้องรีบ
ไปทำไมมึงชุดเพื่อนมันอ่ะเพื่อนรับล่าของมันเนี่ยน่าจะ
ดาบก็ได้
รถ
ทำอะไรมึงได้ไอ้เหี้ย
เออจะทำอะไรมึงได้ไอ้เหี้ย
ไม่มีความลาบสู้มึงได้แล้วก็ตาเนี้ย แมปเนี้ยหมดเนี้ยเกมเหี้ยเนี้ย
คือ ต้องภูมิใจไหมวะ
อืมต้องกูเจอมัน
ว้าวว้าวว้าวส่งไอ้ก๊อตไม่เนี่ยโอเคผ่านไอ้ก๊อตอยู่ก็มีรถไหมเฮียรถดิเดี๋ยวกูจะลงร้านนี้
เลยหารถรอพวกกู
ไม่มี แป๊บนึง
โอ้มันเลยไกลมาไกลแล้วไปดิไม่เอาแล้ว
เออไม่เอาละ ไม่อยากไปเล่นแถวนั้นเลย
เดี๋ยวเราลงนั้นลงร้านหัวสะพาน
อืม
ร้านหัวโขอะ
ก็เดี๋ยวกูไปเปิดลงรถก็ได้นะถ้างั้นนะ
ไปเจอนก
I got supplies. I got
เออไปตีเรามาดิ
เดี๋ยวรถไป
supplies.
อืมเฮ้ยเฮียมันมีตัวนะเนี่ย
เนี่ยเลยออกมาก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยเอาทีมเราไปถล่มมัน
ยังอยู่หรือเปล่าวะ เหมือนจะไม่อยู่แล้วมีรถทีมหลายคันมากแต่ว่า เอาดับซ่อมรถเดี๋ยว มีรถเก่าคันหนึ่ง
กิน กินกิน อะไร โอ้เออ
I got supplies. I got supplies.
ก๊อตลูกซองเทพ
เออ ไปไหน
กูเห็นจากระยะไกลอ่ะกินประกันเฮียกูนี่แม่งตาเหี่ยวมีฮอก
อ๋อ
สวยดิสวยดิเป้าสวยดิ
อ๋อแล้วกูต่อ คิดดูดิ
โคตรสวยอ่ะ
เอ้ยแล้วกูต่อแล้วกูดิฟต่อไอ้เหี้ยโดดขึ้นรถอ่ะไอ้เหี้ยหนังช่องเจ็ด
โคตรเท่ เออ ไอ้เหี้ยถ้าบนไฟจริงทำอย่างนี้ได้นี่โคตรเท่เลยนะเว้ยกูรับเป้าเสร็จขึ้นรถดิฟไฟต่อ
ไอ้เหี้ย เออแล้วผมขึ้นไปจับพวงมาลัยต่อแล้วแบบสลับกันยิงต่อ
เออเท่เออ
เอ้ยใครมันมาเปลี่ยนรถแถวนี้วะ
ทุกคนหยิบปืนขึ้นมา
กระตุก1 EA
ได้ไหม
พรามกระตุกเหมือนกันเอ้าโห มันเพิ่งเปลี่ยนรถไปแมป จอดมั้ยน่ะ
หนึ่งโอ้นั่นไง
จอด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  ไม่ตายได้ไงวะ
เฮ้ยเฮีย
มึงไม่ตายได้ไงวะไอ้เหี้ยฮะ เอามึงจะชุบเพื่อน
โดนโป้งโป้งไปไอ้เหี้ย
ดึงเดี๋ยวเพื่อนมา รีบซ้ำเดี๋ยวมันจะบอกเพื่อนมันดิ
MG3 ก็เอาดิ
เออ MP3 เลยว่ะ ไอ้ก็จัดสรรเลย มึงว่ามันยิงกูได้มันกูดาวไม่ได้เพราะว่ากูโดดลงรถไอ้เหี้ยเลือดกูเสีย
โดนปืนโป้งเข้าหน้าไอ้เหี้ย
แล้วมันถือเพลงบีมอนมอนเตอร์มาด้วยไอ้เหี้ยนี่
ไปครึ่งหนึ่งแล้วไอ้สัส
กูเปิดเลย คนอื่นได้ยินไหมเนี่ยเพลงไม่ได้ยินมั้งได้ยินแค่กูละ
ผมปิดเพลงเพื่อนหลัง
ไม่พี่
เออดีละ
ดีละเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ดีละ
มันเปิดได้ด้วยเหรอเพลงอ่ะ
เออ เปิดได้อยากลองมั้ยล่ะ เล่นไปแล้วเปิดไปได้เลยอะ
เออ
ใช่ถ้ามึงเปิดเสียงในเกมนะแต่ว่ากูปิดเสียงเกมของกูปิดเสียงเพลงของเกมมันจะไม่ได้ยิน
นี่นี่นี่
เออ
มานี่
เออเออติดเหี้ยอะไรเนี่ย
เปิดมา เอานี่ไปถือไว้แล้วกดเพย์ที่ปุ่มยิง
มีด้วยเหรอวะกดเทปจริง
ที่เป็น item ใช้อะ item ระเบิดอะฝั่งไอโซนระเบิดอะ
อืม กดที่ระเบิดแล้วมันเป็นสีแดง
อ๋อ
ๆแล้วก็กดเพย์ที่ปุ่มยิงแล้วก็ถือปืนเลย เออ แล้วก็มันก็จะเป็นเพลงอย่างเงี้ยให้มึงทั้งเกมอะ
แล้วมันก็จะมึงจะไม่ได้เสียงตีนอะ
เฮ้ย
อยู่ที่ว่ามึงเบียวไหมแค่นั้นน่ะ
กูปิดเสียงเพลงเหรอวะกูไม่ได้ยินอะไรเลย
มึงปิด เออมึงปิดไว้ดิ
เออ
เออมันทิ้งไงอ่ะ
แสดงว่าปิด
เดี๋ยวกูไปรูดเอง
ขึ้นรถดิ
เออไปด้วยไปด้วยไปด้วย sorry sorry พอดีนึกว่ามันออก
มันไปแล้วก็ได้
เจ็บสัตว์อะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยโดนสองกระบอกอะ
รถใครมันมาทิ่มตรงนี้วะ
นี่ไงป้อมซ้ายซ้ายมาชุบมาชุบมาชุบ วิ่งเข้ามาชุบอยู่
ไวยังวะ ยิงดิยิงดิเลยอันเนี้ย
เจ็บ
สวย
เฮ้ยเข้าหัวเข้าหัว เออสวย
ป้องอาจจะมีตัวเพิ่มนะกูเห็นรถบักกี้จอด
เฮ้ย เฮียมันเรียกเพื่อนมันดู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 บนฟ้าบนดูบนฟ้า
กูสับกระสุน MG รอแป๊บ
มันเรียกเสร็จมันเรียกเสร็จมันเรียกเสร็จดูฟ้าดูฟ้า
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่ลงบนหลังคาหลังคาหลังคา
Watch out!
หลังคาหลังคา
ก็บ้าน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  บ้านชั้นหนึ่ง โอ๊ยไอ้เหี้ย สวยครับสวย
อืม
เฮ้ยมึงยังมีเกิดอีกเหรอ
อะไรของมึง
จอยบอยไอ้เหี้ย
ก็เดียวอ่ะจะโดนเป็นนิกะนะวะมันจะสู้แข่ง
ไม่แล้วมันมีเกิดอีกเหรอมันดาวแล้วเนี่ยใช่ไหมมันดาวใช่ไหม
มันจะสู้แข่งคูได้ยังไงใช่มันดาวมันดาว
ใช่มันดาว มันดาวมันดาวมันดาว
ที่เรายิงไป4 ตัวแล้วไม่ใช่เหรอมันไม่ใช่ฝั่งเดียวกันเหรอ
ไม่ใช่
สามเองไม่ใช่เหรอ
กูว่าไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่น่าจะเพิ่งมาชุบไอ้อูนเมื่อกี้
อันนี้น่าจะตัวเดิม
I got supplies.
เออ
บักไอ้มาชนพอดีอะ
ไม่แสดงว่าคุณภาพกันไอ้เหี้ย
อืม ดีละไม่ต้องโดนมายิงหรอกโดนพวกกูยิงเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
กูลากตาย กูลากตายก่อนมันจะลงถึงพื้นอีกแล้ว
เข้ามามึงก็ชุบใครไม่ได้หรอก
แต่บนหลังแคเลย นะ
I got supplies.
คือสโมกเยอะดีนี่หว่ากูขอเก็บมันนะครับสโมกจะมีจำ ตอนที่จำเป็นที่สุด
ก็มึงเก็บแม่กูจะได้ไม่เก็บ
กูจะเก็บสโมกไว้กับระเบิดไฟเท่านั้น
Marked a location.
กูจะไม่เก็บเศษไว้
Marked a location.
ก็งั้นกูทิ้งสโมองนะกูไม่เก็บเฮ้ย
ไอ้ตัวมันอูดแม่งโดนกูโนสโคปกิบเลเซอร์ยิงใส่
กูมีหินเทพว่ะใครยังไม่มีดาบ
กูมีแล้วกูไปเฮ้ยกูไปแย่งไงตะกี้มา
มีแต่ยังไม่ได้อัพสักที
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพ่อง
พากูไปอัพหน่อย
รถมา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  ตัวเดียวตัวเดียว
วันนายวะวันนายวะเฮีย
มึงมาจากไหนเนี่ย
มีเพื่อนอย่างนั้นเนี่ย
นี่ดีมันเพิ่งล้มมันล้มแล้วนะ
กูซ้ำกล่องเลยไอ้เฮีย โอ้โหของโคตรฟู
เฮ้ยไม่เอาระเบิดดิสโมกมีหกลูกแล้ว
ค่อนข้างอยากอัพดาบอะตอนเนี้ย
แต่กู แต่กูไม่มียาน้ำตอนเนี้ย
ไปอัพไหนเดีย
กูขาดแคลนยาน้ำอย่างสูงสุด อย่างสูงที่สุด
เดี๋ยว ซ่อมเกาะก่อนแล้วกันถ้ายังไม่ไป
แท่นอัพอยู่ไหนอะไม่มีแล้วไม่ดีไม่ทันละไม่ทันสักที่ละ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยนี่เอา
ไม่ต้องใช้ละ
ค่อยกดให้ทันนะ
นี่ไงอีเวนต์นี่ไง อีเวนต์นี่ถ้าจะออกก็ได้นะอันนี้ก็ใกล้เหมือนกันแต่ว่าอยู่นอกวง
รอมึงจะไปจริงเหรอแทงวงนะ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยววงก็จะบีบแล้ว50 วิ
พี่ดีมันเดี๋ยว
เฮ้อเฮ้อ
วันนายก็เอาพวกกูไม่ลงไอ้เหี้ยวันนายแจ๊ะอะไรนั่นน่ะไอ้เหี้ย
มันจะหมดไอ้เหี้ย เผื่อเล่น
แจ๊ะเลย
ไปเผื่อเล่นเหี้ย
โดนแจ๊ะเลย
เผื่อเล่น
เฮ้ย เดอะนายเมย์ใช้ฟีดระเบิด
โอ้ถ้ามันเห็นชื่อเนี่ยกากบาทเนี่ยมันก็คิดเหมือนที่เราคิดกับเขาแหละเหมือนที่เราเห็นตีมันโหดแล้วเราแบบเนี่ยมันเห็นแบบเออไอ้เหี้ยนี่ยิงแล้วไอ้เหี้ยนี่ยิงแล้วมันก็คิดกับเราเหมือนนั่นแหละไม่ตีคิดเหมือนกันนั่นแหละ
ฮาโลวีนไว้ เออว่ะ ตอนนี้เราแม่งอยู่ในสมการพวกมันแล้วอะ
ทีมเรายังไม่ติดนั่นเลยวะไอ้เหี้ยเอกแอลไมเตอร์สักคนหนักอะไรวะไอ้เหี้ย ไอ้หินนี่ไม่หนักนี่หว่า
ไม่นะ
แล้วมันหนักเหี้ยอะไรวะ แล้วก่อสร้างกระสุนมันอย่างไวอะ
มันรวดไวจัดเลยนะ
งั้นกูขอเสียสละสโมกทุกอย่าง
อัตราลั่นมันดีเกินเนอะ
กูขอเสียสละสโมกทุกลูกเพื่อทิ้งไปเลย
เราน่าจะชินกับอัตรา ลั่น M4 อะ ไม่เป็นไร ประหยัดกระสุน UM4 เอ้ยไฟเรทไม่ได้ดีขนาดนั้น
ลูกหินอยู่ในรถอะแต่เอามีเพื่ออะไรก็ไม่รู้
เออบีไปเพื่ออะไรวะไอ้เหี้ย ตรงไหนหน้าโดนชาร์จวะ อ้าวอยู่ในวงนี่หว่า
จัดเลยไหมล่ะตรงเนี้ย บ้านที่นี้มันมีชั้นเดียวอะเล่นยากอะ บ้านเนี้ย
อยู่ตามหินไหมไปเลยเราอยู่ตามหินเนาะ
โอเค
ไม่ชอบบ้านครับ เล่นตามบ้านทีไรกูเป็นตายก่อนเขาทุกที
ถ้าเป็นบ้านกูต้องมีสองสามชั้นขึ้นไปกูถึงจะเล่นนะชั้นเดียวนี่กูไม่เล่น
หน่อยเออนั่นแหละประมาณนี้ประมาณนี้เออนั่นแหละ
เกือบไหลไอ้เหี้ย
ประมาณนี้ประมาณนี้
ได้อยู่
มันก็ไม่ลงแล้ว
ได้อยู่
ไม่กูไม่อยากไม่อยากไม่อยาก
ได้อยู่พี่เฉย เอาล้อหลังเอาล้อหลังเอา ดันดิดันรถดิอื้อ สวย อยู่รถขึ้นดิ
เหมือนขี้เลยดิอย่างงี้นะ
ตอนเด็กเบ่งขี้อ่ะ ว่าหินเล่นก่อน
เขาเบรกมือไว้
ดึงเบรกมือไว้
บีบตรงนี้ดิอยากคอนเทนต์ว่ะ
เอาล่วงเลยกู
ก็ไม่วางตังค์หรอวางตังค์นี่มันจะบีบที่เรานะ
จ้าวางเลยมี9 บาทวางไปเลย
กูวางละ 80 บาทกูซื้อวงละ ขึ้นไม่ได้แล้วตายนะ
ไปเลยกูตายเลยอยู่ในวงด้วยเฮีย
ถูกต้อง
ดีจะตกด้วยเหี้ย ไม่ตก
นะไอ้กด ไอ้เหี้ยมัน กูจะพูดยังไงดีวะไอ้จริงอะกูรู้ระบบเกมแต่แรกเลยไงว่าการวางตังค์อะมันทำให้วงบีบที่เราเว้ย
แต่ขวามาแล้วนะ กูได้ยินมึงอย่าง
เอาไป เอาจะมี 90 บาท
ถ้ามันเขียวแล้วไม่ได้แล้ว เออทำกินไม่ได้ไม่ได้หรอก แต่ถ้ามันงอกอะไม่ได้แล้ว เออ
ไงขวา
ช่วยไม่ได้นะป้อง
ไม่กูก็ยิงไม่ได้กูมีแต่ลูกโถสองก็เราต้องอยู่สติ๊กกันนะถูกต้องละถ้าเราไปคือเราพลาดเว้ย
อยู่ตรงนั้นไปเหมือนรวดมาจากเกายังไงไม่รู้ตอนนี้
เอ้ยมาส่องเราไอ้เหี้ย มันส่องมาส่องเราถอยอยอย่าโผล่มาเหี้ยหัวแตกจบนะเว้ย ไม่พี่ตีเข้าวงไม่ได้ตายจริงนะ
ตรงมาป้องเลยใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่พี่ตายแน่ตอนเนี้ย
บนหินบนหิน
Watch out! Watch out!
กูตีขึ้นไม่ได้จริงเหรอวะเนี่ย
พี่ไม่น่ามีวิธีรอดไป
ขึ้นไม่ได้นี่ตาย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 งูจริงได้นะถ้าขึ้นไม่ได้เนี่ยอดเล่นเลยเนี่ย
ถูกต้อง แต่กูปาเน็ตจะมันแล้วป้องเคลียร์ดิมันงงแล้วตอนนี้
ไอ้ก็ลงหน่อยกูเสียวครับไอ้บ้านมา
หลอนเน็ตแล้ว
เออพี่ตีตายเฮียยังไม่ได้สู้เขาด้วยซ้ำ
เอ้ยตกตายเฉยเลย
<laughs> ตายโคตรสายเฮียตายสาจริง
อะไรเนี่ยตัดกำลังพลกูอย่างนี้เลยอ่ะเวร แล้วมึงไม่ทำที่ขึ้นให้มันง่ายๆเลยวะไอ้สัส
มันตกแล้วขึ้นไม่ได้เฮียมันเป็นเขาแบบเนินสูงอะ กูรอเลยอะอย่างเงี้ย
เอ้ยเดี๋ยวเห็นไหมมันวิ่งอยู่บนคอไอ้ป้อง <laughs> วิ่งอยู่เลย หลังต้นไม้ วางตังมาแล้ว เด็กวงมาแล้ว โอเค ทำดีมาก เวลิกูดเลยว่ะป้องเวลิกูดเลย
เฮ้ย ไอ้ก้องดูวงดิไม่ต้องขยับเลย
ตังค์มีอยู่เนี่ยตังค์อยู่นี่กูวาง
ระวังบ้านซ้ายมันมานะเฮีย
ทำไมเสียงมันเพิ่งขึ้นวะ
อ้าว
โอ้
พี่ตีดูโคตรขี้โกงเลยไม่ต้องไปไหนเลยเนี่ย
เออ
กูซุ่มกูซุ่มกูเป็นงู งูเหลือมตัวใหญ่ๆ
ไม่ต้องเคลื่อนที่เลยไอ้เหี้ยพวกกูไม่ต้องไปไหนด้วยซ้ำเลยไม่ต้องขี้โกงเลยไอ้เหี้ยแต่ถ้ามันอยู่ในบ้านนี่เราจบอะ
เข้ามา เข้ามากูอมพวกมึงได้ทั้งตัวแล้วเนี่ย
ระวังซ้ายแล้วนะระวังทาง290นะ ในบ้านอะเน็ตมาได้นะเว้ยหลุมมึงอะ
เอ้ยมาแล้วพ่อสายมาแล้วมึงเห็นไหมวิ่งอยู่น่ะ
ไหน mark ดิ mark ทะลุได้
Watch out!
อ๋อเข้าใจละบอกเลขบอกเลข
มัน 300
อ๋ออยู่ในบ้านนะอยู่ในบ้านใช่ไหม
เมื่อกี้ 300 เอออยู่ในบ้านละตอนนี้อยู่ในบ้านละ
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันวงมาทางกูไอ้เหี้ย
เพื่อนมันจะมาไหมว่าทางซ้ายกูน่ะ
ยังวะ เอาแล้ววงบีบแล้วอุ้ย ถ้ากูไม่ขยับเลยแบบมันก็ไม่ได้ยินเสียงตีนพวกกูแล้วกูก็นิ่งเรื่อยๆเลยไอ้เหี้ย
ต้อง มันมาทะลุได้จริงเหรอวะ
ได้ต้องหน้าชิดนะ
ฮะ
Watch out!
นี่ทำให้ดูเห็นไหมนี่เห็นไหม
มันทำยังไงอ่ะ
ก็แค่ mark ตรงที่มึงต้องการที่จะ mark เลย
ของกูไม่เห็นทะลุให้เลยดิ
มึงดูไอ้ก๊อต ไอ้เหี้ยกูแม่ง เจ้าของระบบไอ้สัตว์
อีหมา
มึงดูนี่ไม่ต้องทำเลยเว้ยเราไม่ต้องทำเราไม่ต้องไปไหนเลยเว้ยพี่ตีแม่งลงไปตายไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เฮ้ย
โดนวงกินนะเหี้ยยังไม่ได้เล่นเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย มันปีนจากตรงไหนวะ
ทำไมไม่ได้ยินเสียงปืนไม่เห็นตัวเราก็มันทำอะไรเราไม่ได้เอาไอ้เหี้ย
โอเคพอมึงซัดกันเข้าไป เอ้ยกูมาแล้วมาอยู่หลังต้นไม้เลย กูเอาปุ่มหมอบไว้ทางไปกูปิดปุ่มหมอบไปอะ กูกดผิดอะ
กูมองแล้วไม่เห็นนะเว้ย กูมองแล้วไม่เห็นเนาะ
กูเปิดเป็นก็ได้ ปุ่มหมอบปุ่มหมอบ
มึงเอานั่นดิเอาปุ่มหมอบซ้อนกันอะกับปุ่มนั่งอะ
เออมันทำไงวะ
เฮ้ยแต่ว่าอย่าเลย กดมันมีที่ตั้งค่าอยู่เหี้ย
ไม่เวลาออกมันทำไง
ทำไมตอนนี้มึงตั้งค่างั้นเหรอ
อ๋อกดค้าง
แล้วกดค้างไง
อ๋อเออใช่ใช่อ๋อ
เดี๋ยวถ้าสเต็ปไม่ดีอย่าเลยไอ้เหี้ย มันไม่ได้ดังใจแล้ว สี่ตัวปะเนี่ย
ซ้ายมาให้กูเห็นหน้าหน่อยดิถ้ามึงมาตรงหน้านี่กูไม่เห็นขวาก็ไม่เห็นญาติทึบเกินไป
ต้องขึ้นไปยิงมันนะเรามันแทงงงมาสักหน่อยเรามันยิงเรากระสุนหมดแล้วเราค่อยใส่แม่งเงี้ย อยู่ไหนแล้วก็
ยังไงมันยิงกันอยู่น่ะมันยิงล้มแล้วน่ะ อันนี้คิวฟีดมึงขึ้นหรือเปล่า
มึงดูไอ้ก๊อตมึงดู
ขวา
โคตรเวอร์ไอ้เหี้ยโอ้ใช้ดีบีด้วยไอ้เหี้ย
หมดแล้วตีนี้หมดไอ้เหี้ยซวยชิบหายเลยแต่ถ้ากู ยิงระยะนี้กูเอามึงนอกก่อนได้ถ้ามึงเข้ามา
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาอยู่หลังต้นไม้ทาง NW วงโคตรเกินอะวงแบบ ไอ้เหี้ยกูแม่งผู้ดูแลระบบอะก็
กูหยิบดาบก่อน แต่ถ้าลุกขึ้นกูจะใช้
ดูเฉยนะไม่ต้องโผล่ออกไปยิงนะเดี๋ยวเว้นมันวิ่งมาบอกกูด้วยกูจะไฟ
สโมกมาแล้ว
ยัง มันจะรอวงบีบแล้วค่อยเข้ากูรู้สโมกหลอกไอ้เหี้ยถ้าเราเปิดจุดนี้ตอนนี้สวยไอ้เหี้ย ตอนนี้แหละ
มาแล้วบอก ป้องป้องยิงมัน เออสวยไอ้แซ่กูกลับร่างตาย
เรียบร้อย
Victory belongs to us.
พอดีเลยไอ้ เหี้ย
มึงไม่ต้องกดกลับมันเป็นดาบทองไหมเหรอ
สวยไอ้ดาว ไม่มันกูโดนมันยิงไงกลับร่างตายเลยเหี้ยโคตรเจ็บอะนะเว้ยสองคนก็ได้อยู่เว้ย
รถวงโคตรเกินเลยเนาะวงเกินจัดเลยอะ
เออแม่ง